สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการ คุณจะเป็นใครก็ตามเกิดภายใต้ 12 นักษัตร ไม่ว่าจะเป็นนักษัตรไหนถ้าคุณสามารถล่วงรู้ไปถึงอุปนิสัยและอาชีพของนักษัตรนั้น ความสำเร็จคุณก็จะเกิดขึ้นได้โดยง่าย สำหรับคนที่เกิดภายใต้ปีหมา คนเกิดปีหมานั้นเป็นธาตุดิน ส่วนมากคนเกิดปีหมาจะเป็นคนชอบรถยนต์ ชอบนาฬิกานะครับแล้วชอบของที่ตกแต่งภายในบ้านเป็นของเก่าแก่เป็นของโบราณเป็นคนธาตุดินค่อนข้างแข็ง อุปนิสัยของคนธาตุดินมีคุณธรรม ฉลาด จริงใจ ใจดีอบอุ่นซื่อสัตย์ยุติธรรม และเป็นคนขยันขันแข็ง เคร่งครัดต่อประเพณีปฏิบัติต่อสังคมมีระเบียบวินัย เป็นคนไม่ทำผิดกฎหมาย สามารถพอใจกับการใช้ชีวิตกับครอบครัวเล็กๆได้ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เอาใจใส่คนอื่นมากกว่าตัวเอง กล้าออกไปเผชิญหน้าพบกับความไม่เป็นธรรม ใครก็ตามที่ประสบกับความลำบากยากเย็น มาขอร้องคุณจะเสนอตัวเข้าไปช่วยทันที แม้จะอยู่เบื้องหลังก็ยินดีครับ ไม่ชอบความแค้นสามารถปล่อยวางได้ เมื่อผู้อื่นยอมรับผิดต่อหน้าคุณอภัยให้ทันทีครับ เป็นคนที่ชอบแยกแยะ ผิดชั่วดีได้ชัดเจน เกลียดสังคมที่ไม่เป็นธรรม เป็นคนเฉลียวฉลาดเฉียบคม สามารถวินิจฉัยงานต่างๆได้ถูกต้องแม่นยำเป็นคนปกป้องเพื่อนฝูงปกป้องญาติมิตร เพิกเฉยต่อคนที่ไม่ชอบ เป็นศัตรู หรือประกาศเป็นศัตรูอย่างตรงๆครับคนเกิดปีหมานั้นเป็นคนจริง นะอาจจะไม่ชอบแสดงออก แต่ชอบทำความจริงให้ปรากฏ ไปทำลับๆล่อๆเขาต้องถามว่า ออกความจริงมานั่นคือปีหมานะครับเพราะนั้นสามารถเปิดโปง คนที่หลอกลวงสังคม ให้เปิดเผยขึ้นได้ครับ ฉะนั้นมีสติ เมื่อเกิดเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้น นี่คือปีหมานะ แต่คนเกิดปีหมาเป็นธาตุดินอาชีพที่ถูกโฉลกนะครับมักจะเป็นที่เกี่ยวกับพื้นดิน เกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัย มองดูง่ายๆก่อนนะครับหมาเป็นตัวเฝ้าทรัพย์สมบัติอย่างดีคงเคยได้ยินคนพูดว่าหมาเฝ้าบ้านเพราะนั้นนะหมา เปิดบ้านเช่า อสังหาริมทรัพย์ คอนโด อพาร์ตเมนต์ หรือค้าขายที่เกี่ยวกับที่ดิน ช่างภาพ ช่างเชื่อมโลหะ ขายเครื่องไฟฟ้า ร้านอาหารเสริมสวย ทำเหมืองแร่ครับ การเกษตรแปรรูปการเกษตร หรือธุรกิจที่มีเกษตรเป็นส่วนประกอบ เช่นทำเบเกอรี่ ที่เป็นแป้งนะครับ ขนมปังพวกนี้ครับ ผลไม้แปรรูปเซรามิกเครื่องปั้นดินเผา วัสดุก่อสร้าง ถ้าอุปนิสัยแล้วครับเป็นที่ปรึกษา นิ่งสงบอย่างดี งานธนาคาร เงินทุนหลักทรัพย์ สังฆภัณฑ์เครื่องไหว้เจ้า หรืออีกอย่างง่ายๆ รับราชการจะมีความสุข คนเกิดปีหมามีกระต่ายเป็นเพื่อน มีกระต่ายเป็นคู่รัก ความรักจะสมหวัง ทั้งสองจะอนุรักษ์นิยม อยู่ในบ้านกินของอร่อยๆ อย่างมีความสุข ถ้าได้คนเกิดปีม้ามาแนะนำ การงานจะก้าวหน้าก้าวไกลไปเรื่อยๆ ถ้ามีคนเกิดปีเสือเข้ามาร่วมหุ้นร่วมทุน คุณจะเป็นคนที่มีอำนาจ มีตำแหน่งหน้าที่ ได้คนเกิดปีเสือผลักดัน คุณจะรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่ รับราชการจะได้เป็นใหญ่เป็นโต นี่คือคนเกิดปีหมาครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ